โต๊ะทำงานตัวที่ 9 ในออฟฟิศแห่งหนึ่ง มีโต๊ะว่างอยู่ตัวหนึ่ง โต๊ะเบอร์ 9 ที่มุมสุดของแถว ไม่มีใครกล้าใช้มัน ทั้งที่มันคือโต๊ะที่วิวดีที่สุดในชั้นนั้น ใหม่ เด็กฝึกงานคนใหม่ ไม่รู้เรื่องอะไร เขาเลือกนั่งโต๊ะนั้น เพราะมันเงียบดี วันแรกผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตอนเที่ยงตรงของทุกวัน เขาจะรู้สึกเหมือนมีใครมายืนอยู่ด้านหลัง พอหันกลับไป ไม่มีใคร ใหม่คิดว่าคงคิดมากไปเอง จนวันที่สาม เขาเห็นกระดาษใบหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ ทั้งที่เขาจำได้ว่าเก็บทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ในกระดาษเขียนไว้ว่า พรุ่งนี้ขอยืมเก้าอี้หน่อยนะครับ ผมจะกลับมานั่งแค่วันเดียว ใหม่หัวเราะเบาๆ คิดว่าเพื่อนในทีมคงแกล้ง แต่ไม่มีใครรู้เรื่องเลย จนมีพี่ในทีมคนหนึ่งเดินผ่านเขาแล้วพูดเบาๆ ว่า พี่คนเก่านั่งตรงนั้นก่อนจะหายตัวไปเมื่อปีก่อน เขาเป็นคนเดียวที่มาทำงานวันอาทิตย์ และวันอาทิตย์ถัดมา ใหม่ก็ไม่กล้ากลับไปที่ออฟฟิศอีกเลย